อ่านะครับ กลับมาพบกับ KruBest อีกแล้วนะครับ ในคาบที่แล้วครูได้เกริ่นเอาไว้แล้วใช่ไหมช่วงท้ายของคาบว่าเราจะมีภารกิจในการให้แต่ง อินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นในคาบนี้นี่แหละนะครับ เป็นภารกิจนั้นที่เด็กๆทุกคนนะครับม หก จะต้องทำ นะทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปแต่งกันเนี่ยครูจะมาทบทวนความรู้ในส่วนของอินทรวิเชียรฉันท์ให้กับนักเรียนทุกคนได้ดูกันก่อนว่ามีฉันทลักษณ์อย่างไรแล้วจะแต่งแบบไหนคำไหนสัมผัสกับคำไหนนะครับ คิดว่าไม่ยากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนทุกคนตั้งใจดูตั้งแต่ต้นจนจบในคลิปนี้นะครับอ่ะ มากันเลยครับ อินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ดนะครับ อย่างที่บอกว่ามันคือฉันท์ที่มีลีลาดุจกับสายฟ้าของพระอินทร์นะครับ ใช้สำหรับพรรณนาโน้มน้าวใจอารมณ์เมตตาสงสารเอ็นดูอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็สามารถบรรยายดำเนินเรื่องได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับอ่าเราได้สอนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับ ที่ให้รู้จักกันไปแล้วเนาะ แล้วก็จะต้องได้ยินนะครับ ต้องได้ยินอย่างน้อยแหละนะครับว่าครูใช้วิธีการจำว่าจิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มจะจะจิ้มจะจิ้ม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 จะจิ้มจิ้มจะจะจิ้มจะจิ้มจิ้มนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงไปดูจ้า อ่า เนี่ยนะครับ นี่เลย นะครับ จิ้ม จิ้ม จะ จิ้ม จิ้ม นะ นะครับ จะ จะ จิ้ม จะ จิ้ม จิ้ม นะครับ อ่า นะอย่างที่เคยบอกไปครับว่า อ่า นี่นะ อย่างที่เคยบอกไปครับว่าคำว่าจิ้มของครูนั้น นะ เป็นภาพแทนของคำครุนะครับ เพราะว่ามีตัวสะกดนะ มีตัวสะกดคือมอม้านะครับ ส่วนคำว่าจะนะ เป็นภาพแทนของคำละหุ เพราะว่าไม่มีตัวสะกดแล้วยังใช้สระเสียงสั้นอีกต่างหาก เพราะนั้นครูก็เลยใช้วิธีนี้ในการจำในการแต่งอินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ดนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง อ่าข้างบนและข้างล่างนะครับ ข้างบนและข้างล่างนะ บาทที่หนึ่งกับบาทที่สองเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ แบบนี้ ดูนะ นี่นะครับเหมือนกันเลยนะครับเพราะนั้นทั้งบทมันก็จะเป็นจิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มจะจะจิ้มจะจิ้ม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 จะจิ้มจิ้มจะจะจิ้มจะจิ้มจิ้ม นะครับนี่คือทั้งบทเลยนะทั้งบทเลยนะครับอ่ะทีนี้ ก่อนที่จะไปจิ้มไปจะไปจะไปจิ้มนะครับเราไปดูว่าแต่ละคำมันสัมผัสกันตรงไหนดีกว่านะครับ อ่ะนี่คือฉันทลักษณ์ของอินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ดจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับกาบยานีสิบเอ็ดจริงๆมันไม่ได้คล้ายนะครับมันเหมือนกับกาบยานีสิบเอ็ดเลยเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่านะครับมันมี การบังคับตำแหน่งของคำครุและคำละหุเข้ามานั่นเอง นะมีบังคับตรงนี้ขึ้นมานั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับตำแหน่งของมันก็คือนะทวนอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อกี้นะครับครุครุละหุครุครุ ละหุละหุครุละหุครุครุ นะ นะครับข้างล่างก็เหมือนกันครับบาทที่สองก็เหมือนกันวรรคข้างหน้าก็คือ ครุครุละหุครุครุ ละหุละหุครุละหุครุครุ นะครับหรือที่ครูก็บอกแล้วว่าครูท่องว่าจิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มจะจะจิ้มจะจิ้ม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 จะจิ้มจิ้มจะจะจิ้มจะจะจิ้มนั่นเอง นะครับอ่ะทีนี้ สัมผัสเป็นยังไงนะครับนะคำสุดท้ายของวรรคแรกนะคำสุดท้ายของวรรคแรกนะครับใช้สีเขียวดีกว่าอ่ะดูนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง นะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สอง จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม ส่วนวรรคที่สี่นั้นจะสัมผัสก็ได้หรือไม่สัมผัสกับวรรคที่สามก็ได้ นะครับแต่แต่มันมีสัมผัสอีกหนึ่งอย่างเขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบท นะครับสัมผัสระหว่างบทจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราแต่งมากกว่าหนึ่งบทก็คือตั้งแต่สองบทขึ้นไปเราจะมีสัมผัสระหว่างบทอยู่ที่วรรคที่สี่นะครับวรรคที่สี่ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทต่อไป อันนี้คือสัมผัสระหว่างบทที่เป็นสีม่วงเนี่ยนะครับนะนี่คือสัมผัสระหว่างบทส่วนสีเขียวที่ครูเขียนไปเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นสัมผัส ในบทของมันเองทวนอีกครั้งนะครับสัมผัสในบทก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง สัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม หมดแล้วมีแค่นี้นะคะที่บังคับไว้ส่วนถ้าจะสัมผัสกับวรรคที่สี่เขาก็จะมาเล่นที่นี่ครับ นะที่นี่นะคำที่สามของวรรคที่สี่เหมือนกับข้างบนเนี่ยนะครับเหมือนกันเลย นะเหมือนกันเลยปึ๊บปึ๊บนี่นะครับแต่ไม่ได้บังคับจะสัมผัสก็ได้ไม่สัมผัสก็ได้นะครับแต่จะไปบังคับก็คือสัมผัสระหว่างบทเมื่อมีบทที่สองอันนี้คือหนึ่งบทนะครับนี่คือหนึ่งบทอันนี้คือสองบทนะนี่คือสองบทนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับสัมผัสระหว่างบทจะเกิดขึ้นเมื่อมีบทที่สองก็คือคำสุดท้ายของวรรคสุดท้ายในวรรคที่หนึ่งหรือวรรคที่ผ่านมาจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทต่อไปนั่นเอง นะครับดูจากตัวอย่าง นะดูจากตัวอย่าง ครูวัดสการแส ครูวัดสการแส กะละแย่ยุพอดีจะเห็นว่านะครับจะเห็นว่านะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง นะ นะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง นะครับจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองแบบนี้นะครับเป็นสัมผัสแบบ สัมผัสแบบสัมผัสยังไง สัมผัสแบบสัมผัส สระนะครับสัมผัสสระนะแส่ นะครับมันใหญ่ไปแป๊บหนึ่งนะ แส่กับแย่แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยคำสุดท้ายของวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับนะ นะ นะครูวัดสการแส่กะละแย่ยุดีพอ ปั่นป่วนบ่เหลือหลอนะครับพอกับหลอสัมผัสกันจะมิร้าวมิรานกันนะครับจะเห็นว่าคำว่าร้าวกับคำว่าหลอไม่ได้สัมผัสกันนะครับเพราะร้าวเป็นสระอาแต่ว่าหลอเป็นสระอนะเพราะนั้นเลยบอกว่านะครับระหว่างคำนี้ นะระหว่างคำนี้นะครับคำว่าหลอเนี่ยนะกับคำว่าร้าวเนี่ยไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันนะครับแต่ถ้าสัมผัสกันมันก็จะเพราะยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้บังคับที่บังคับคือคำว่าแส่กับคำว่าแย่แบบนี้นะครับ บังคับพอกับหลอเนี่ยนะครับบังคับนะครับบังคับว่าต้องสัมผัสกันต่อนะครับวรรคที่สองอ่ะบทที่สองพูดผิดนะครับขออภัยด้วย นะบทที่สองนะครับต่อมาว่าครั้นทรงพระปารภ ครั้นทรงพระปรารภธุระจบทะจึงบันอ่านะครับมีคำว่ารบนะครับรบกับคำว่าจบอย่างเงี้ยนะครับสัมผัสกันอยู่ นี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะรบกับจบนะครับแล้วก็มี บัน นะบันกับสันแบบนี้นะครับสระอะแล้วสะกดด้วย แม่กลนะครับเสียงแม่กลแบบนี้บันกับสันซึ่งจะเห็นว่ามีสัมผัสระหว่างบทด้วยคือคำว่ากันกับคำว่าบันแบบนี้นะครับนี่คือสัมผัสระหว่างบท นะสัมผัสระหว่างบทเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อส่งสัมผัสระหว่างบทกันเกิดขึ้นมันก็จะมีผลต่อคำสุดท้ายของวรรคที่สามในบทต่อไปนะครับมันจะถึงกันนะครับกันบันสัน แบบนี้พระทักแก้วทหารหารก็อย่างที่บอกครับเหมือนคำว่าแก้วกับคำว่าสันไม่ได้สัมผัสกันเพราะว่าไม่ได้บังคับถ้าสัมผัสกันก็จะไพเราะขึ้น อย่างนั้นนั่นเอง นะครับทีนี้ครูก็มีตัวช่วยซึ่งเดี๋ยวครูจะนะครับจะส่งให้นะครับเป็นคำที่นะตัวอย่างคำที่นำมาใช้ในฉันได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างคำพวกนี้นะครับอย่างคำว่ากะปนาอย่างเงี้ยนะครับนะก็เป็นละหุอ่าเป็นคารุใช่ไหมเอาใหม่เป็นละหุละหุคารุ นะครับละหุละหุคารุไปใช้ตรงไหนได้นะไปใช้ตรงนี้ได้นี่ไง นะครับนะ เอาไผ่เอาใหม่เอาใหม่ ครูเขียนผิดใช่ไหมครูเขียนผิดใช่ครูเขียนผิดเลยครูเป็นเออไปแล้ว เอาใหม่นะจะลบก่อน เป็นแบบนี้นะครับละหุละหุคารุนี่นะครับใช้ตรงไหนได้ใช้ตรงนี้ได้นี่ไง นะครับ ละหุละหุคารุนะละหุละหุคารุนะเป็นตัวอย่างคำเอาไว้เผื่อจะได้ใช้นะครับนะอย่างเช่นเนี่ยคำว่ากะปนาแปลว่ากำพร้าคำนี้จริงๆเราอ่านว่ากรณีแต่ว่าในเอามาใช้ทางฉันเราก็จะอ่านว่ากะรณีได้นะครับก็จะเป็น อ่าเป็นละหุ ละหุคารุนะครับหรือจะเป็นในโซนนี้นะครับฝั่งนี้นะ อย่างคำว่านิลาวันก็จะเป็น นิก็เป็นละหุ ลาเป็นคารุแล้วก็วันเป็นคารุแบบนี้นะครับ ละหุคารุคารุก็จะอยู่ตรงไหนนะที่มาใช้ได้ก็คือตรงนี้นั่นเอง นะครับละหุคารุคารุนะเพราะฉะนั้นการจะแต่งฉันให้ง่ายขึ้นเรามีคลังคำนะครับเรามีคลังคำเราก็จะแต่งได้ง่ายขึ้นครูก็ยกตัวอย่างมาให้นะครับถ้าเกิดว่า นักเรียนอยากได้คำที่มากขึ้นก็สามารถ search ใน Google ได้นะครับว่าคลังคำคารุคลังคำละหุนะก็จะเอามาใช้ได้เลย นะครับอ่ะทีนี้เราจะลองมาฝึกแต่งกันนะครับเราลองมาฝึกแต่งกัน นะนะครับตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดเราลองมาแต่งนะครับแต่งคำประพันธ์ที่ชื่อว่า อ่าโควิดมันร้ายนะครับโควิดมันร้ายนะครูให้ชื่อว่าโควิดมันร้าย นะครับโควิด มัน ร้ายนะครับโควิดมันร้าย แล้ววงเล็บให้ด้วยว่าโควิด สิบเก้า นะครับ โควิดมันร้ายนะครับ ทีนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกครูใช้วิธีท่องว่าจิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มวรรคที่หนึ่ง ครูก็ต้องเป็นจิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มใช่ไหมก็คือ คารุคารุละหุคารุคารุนะครับครูก็เลยลองขึ้นวรรคแรกว่า ขึ้นวรรคแรกว่า ฝัน ร้าย นะฝันร้าย สิ คราวนี้ ฝันร้ายสิคราวนี้นะครับเพราะนั้นฝันร้ายก็เป็นคารุคารุ สิก็คือละหุคราวนี้ก็คือคารุคารุเพราะนั้นเราจะได้แล้วนะครับว่า จิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มแบบนี้ฝันร้ายสิคราวนี้ข้างหลังเป็นจะจะจิ้มจะจิ้มจิ้มหรือละหุละหุคารุละหุคารุคารุหรืออะไรนะเบาเบาหนักเบาหนักหนักใช่ไหมเบาเบาหนักเบาหนักหนัก นะอันนี้ก็คืออีกวิธีท่องหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะท่องแบบนี้ก็คือหนักหนักเบาหนักหนักเบาเบาหนักเบาหนักหนักถูกไหมครับแล้วข้างหลังจะเป็นจะจะจิ้มจะจิ้มจิ้มหรือเบาเบาหนักเบาหนักหนัก หรือละหุละหุคารุละหุคารุคารุโอ้งงไปหมดอะไรก็ไม่รู้ นะครับอ่ะ นะข้างหลังก็จะเป็นถามตามสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ นะเพราะนั้น เพื่อมาให้เป็นจะจะจิ้มจะจิ้มจิ้มครูก็เลยต่อว่า อดิถี ประเทศ เรา อดิถีประเทศเรานะครับนะฝันร้ายสิคราวนี้อดิถีประเทศเราเป็นฝันร้ายและสิคราวนี้ที่ผู้มาเยือนประเทศเรานั้นเป็นใคร วรรคที่สามกลับมาจิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มครับบอกว่า โค วิด ระบาด เข้านะ และข้างหลังก็เป็นจะจะจิ้มจะจิ้มจิ้มหรือว่าเบาเบาหนักเบาหนักหนักหรือว่าละหุละหุคารุละหุคารุคารุนะครับนะครูก็ตอบว่า วะ ปุ เร้า สลาย ศูนย์นะครับสมมุติว่าลายมือมันสวยนะ นะครับสมมติลายมือมันสวยนะฝันร้ายสิคราวนี้อดิถีประเทศเราโควิดระบาดเข้าวะปุเร้าสลายศูนย์หมายความว่ายังไงหมายความว่าเกิดฝันร้ายแล้วสิคราวนี้นะครับผู้มาเยือนประเทศเราคำว่าอดิถี นะอดิถีแปลว่า ผู้มาเยือน นะ หรือว่าแขกนั่นเองนะครับหรือว่าแขกนั่นเองงั้นอดิถีประเทศเราแขกของบ้านเมืองเราเป็นใครโควิดระบาดเข้าโควิดก็ระบาดเข้ามาวะปุเร้าสลายศูนย์วะปุแปลว่าร่างกาย นะครับร่างกายนะวะปุแปลว่าร่างกายแปลว่ากายของเราเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเมื่อโควิดมันระบาดเข้ามาร่างกายของเราก็ถูกกระตุ้นให้มันเสื่อมสลายไปนั่นเอง นะครับเป็นไงหนึ่งบทผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งบทผ่านไปแล้วนะต่อมา ถ้ามีบทที่สองอ่ะเดี๋ยวนะก่อนจะไปบทที่สองเราลองมาทวนกันก่อนว่าคำไหนสัมผัสกับคำไหนบ้างนะครับนะ คำที่หนึ่งครับคำว่านี้สัมผัสกับคำว่าถีเพราะเป็นสระอีเหมือนกัน ตรงไหม ตรงไหมอย่างเงี้ยนะครับครูวัสการแส่กะละแย่ยุพอดีเห็นไหม นี้กับถีนะครับต่อมานะครับประเทศเราคำว่าเรากับคำว่าเข้าแบบนี้ นะครับคำว่าเรากับคำว่าเข้า ก็เป็นเหมือนกันนะครับพอกับหลออย่างนี้นะครับ ได้เห็นไหม ครับทีนี้ครูบอกแล้วว่าวรรคที่สามไม่ได้บังคับแต่ถ้ามีมันก็จะเพราะดีนะครับมันก็จะเพราะดีเพราะนั้นครูก็เลยใส่คำให้ด้วยว่าเข้ากับคำว่าเราแบบนี้ นะแต่ว่าไม่ได้จำเป็นนะครับไม่ได้จำเป็นเพราะว่าไม่ได้บังคับ ว่าต้องสัมผัสกันในวรรคสุดท้ายกับวรรคที่สามนะอันนี้คือจบไปแล้วหนึ่งบทนะครับทีนี้ถ้ามีบทที่สองเรามาต่อกันดีกว่า ฝันร้ายสิคราวนี้อดิถีประเทศเราโควิดระบาดเข้าวะปุเร้าสลายศูนย์ ต่อจ้ะนะต่อนะจ๊ะต่อนะจ๊ะไปจ้ะไปจ้ะไปบทที่สองกันเลยนะครับ ทีมแพทย์ นะทีมแพทย์ ทีมแพทย์พินิจงาน นะทีมแพทย์พินิจงานนะตอนนี้หมอทีมหมอนะครับทีมหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องมานั่งคิดสิครับมันเป็นงานของเขานะครับทำยังไง นะทำยังไงอภิบาล นะจะจะจิ้มใช่ไหมอภิบาลจะจะจิ้มอภิบาลนะ อภิบาลละอาดูลนะ อภิบาลละอาดูลทีมแพทย์เป็นยังไงพินิจงานนะคือเหมือนกับตั้งใจเหมือนกับคิดว่าเรื่องงานของเขานะครับว่าเขาจะต้องอภิบาลก็คือรักษาดูแลใช่ไหมคนเจ็บป่วยละอาดูลก็คือ เพื่อไม่ให้นะครับ เกิดความ นะเดือดร้อนกับใครกับนะ คำว่าอาดูลแปลว่าเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นละอาดูลก็คือทำให้มันไม่เดือดร้อนนะครับรักษาเพื่อไม่ให้เดือดร้อน ต่อนะครับกลับมาวรรคข้างหน้าเป็นจิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มนะหนักหนักเบาหนักหนักหรือว่า คารุคารุละหุคารุคารุนะครับเพราะฉะนั้นไปกลายเป็นข้างหน้าก็จะเป็น ช่วยเหลือ นะจิ้มจิ้มนะครับช่วยเหลือและ เกื้อกูล นะช่วยเหลือและเกื้อกูลนะครับนะ นะทีมแพทย์พินิจงานอภิบาลละอาดูลช่วยเหลือและเกื้อกูลสุดท้ายกลับมาข้างหลังจะจะจิ้มจะจิ้มจิ้มครับณระนะครับณระ รัก นะเล่นคำนิดนึงให้ยากนิดหน่อยนะครับณระรัก พิทักษ์ พัน นะณระรักพิทักษ์พันแปลด้วยความหมายเวลาถอดคำประพันธ์นะครับครูอยากจะบอกว่าเราอย่าไปถอดเป็นคำๆให้เราถอดทีละบทหรือทีละวรรคสองวรรคแบบนี้นะครับมันจะได้ใจความที่โอเคขึ้นนะครับอย่างนี้บอกว่าทีมแพทย์พินิจงานอภิบาลละอาดูลช่วยเหลือและเกื้อกูลณระรักพิทักษ์พันธ์นั่นก็หมายความว่าทีมแพทย์เนี่ยนะครับก็คิดนะครับที่จะต้องทำงานในการดูแลรักษาไม่ให้กับพวกเราได้เดือดร้อนนะครับคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งเผ่าพันธุ์ของคนอย่างพวกเรานั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้าง อ่านี่จบไปแล้วนะครับสองบททีนี้มาเช็คอีกทีหนึ่งสัมผัสครับคำว่างานกับคำว่าบานเห็นไหมคำว่าดูลกับคำว่ากูลก็จะเห็นว่ามันสัมผัสมาตั้งแต่คำว่าศูนย์แล้วเพราะมีสัมผัสระหว่าง บทนะครับศูนย์ดูลกูลแบบนี้ และจะเห็นว่าบทแรกครูมีคำว่าเรากับคำว่าเข้าถูกไหมครับ เรากับเข้าให้สัมผัสกันที่ไม่ได้บังคับเพราะนั้นพอไม่บังคับบทที่สองครูหาคำมาใส่ไม่ได้แล้วครูก็เลยเอาเป็นณระรักแทนรักกับกูลไม่ได้สัมผัสกันนะครับเพราะว่าไม่ได้บังคับอย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นแปลทั้งบทก็คือบอกว่ามันถึงฝันร้ายสิคราวนี้ที่มันมีแขกผู้มาเยือนเป็นโควิดที่มันเป็นโรคระบาดใช่ไหมมันทำให้ร่างกายของเรานั้นเป็นยังไงมันเร้ากระตุ้นนะครับให้ร่างกายของเรานั้นเสื่อมสูญไปนะครับก็คือพูดง่ายๆคือทำให้เราตายนั่นเองแต่ทีมแพทย์เนี่ยก็เร่งทำงานนะครับคิดที่จะทำงานเพื่อที่จะรักษา ไม่ให้พวกเรานั้นเดือดร้อนนะครับเพราะว่าจะต้องคอยปกปักคุ้มครองพวกเราให้อยู่รอดไปนั่นเองนี่คือทั้งหมดของบทนี้นะครับทีนี้ภารกิจของเราจะอยู่ใน Google Classroom และ ไลน์ นะเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นห้องที่ KruBest สอนเองหรือห้องที่ครูมิ้นสอนก็ตามนะครับไปดูภารกิจในนั้นนะครับและเมื่อแต่งเสร็จแล้วนะใครที่มั่นใจแล้วอยากส่งส่งได้เลยใครที่ยังไม่มั่นใจสามารถส่งให้ KruBest หรือไม่ก็ครูมิ้นนะครับนะสองคนนี้นะครับดูก่อนส่งได้นะดูก่อนส่งได้อาจจะปรับตรงไหนช่วยอาจจะแก้ตรงไหนให้นะครับเพื่อให้มันสมบูรณ์ที่สุดงานนี้มีคะแนนด้วยนะครับคิดว่าไม่ยากเกินไปนะแล้วแต่มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะครับทุกคนถ้าตั้งใจก็สามารถทำได้มี KruBest มีครูมิ้นคอยช่วยอยู่ข้างๆนะครับและเราจะผ่านผ่านกิจกรรมนี้ผ่านภารกิจนี้รวมถึงผ่านสถานการณ์โควิดนี้ไปด้วยกันครับพบพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าหรือว่าคาบหน้าครับสวัสดีครับ อ่า